จะใส่รหัส password เข้าไปที่ประตูนะคะ จริงแล้วเขาก็มีกุญแจนะคะ อย่างเงี้ยกุญแจให้ แต่ว่าเราจะไม่ให้กุญแจของลูกค้าค่ะ เราจะใส่ password ไปนะคะ ปกติมันก็จะมีกุญแจตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าแอนก็จะมาเซตในเรื่องของ password ให้กับลูกค้า เป็นทั้งหมด 4 หลักนะคะ แต่จริงๆแล้วโปรแกรมที่เขาให้เราเซตระบบนี่มันมีทั้งหมด 6 ตัว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆมาตกแต่งบ้าน Airbnb อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของแอนนะคะที่ทำการตกแต่งบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้แอนก็จะเปิดเร็วๆนี้นะคะ วันนี้แอนก็จะมาตกแต่ง ชั้นล่างนะคะ living room แล้วก็ครัวนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการตกแต่งในเรื่องของชั้น 2 ชั้น 2 ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็ได้ทำการตกแต่งไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้แอนก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วแอนก็จะคือไปตกแต่ง living room แล้วก็ห้องครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อันนี้เป็นห้อง living room แล้วก็อันนี้ห้องครัวนะคะที่แอนจะต้อง ทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งวันนี้นะคะครัว มันก็จะเป็นหลังบ้าน มันเป็นตู้เย็นนะคะ ในห้องน้ำวันนี้ก็จะล้างห้องน้ำด้วย นี่ก็เป็นหลังบ้าน เตียว ตอนนี้ก็ทำความสะอาดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว กำลังขัดขัดถูถู มันมีคนมาทำ สงสัยไอ้ construction คนที่ทำ ทาสียังทำกับข้าวกินด้วยมั้ง อันนี้ก็ได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แอนก็ลงไปเอา กล่องอันนี้เนาะเพื่อที่จะเปลี่ยนโค้ด นี่ค่ะ อันนี้คือห้องใต้ดิน ครัวก็ทำความสะอาดเรียบร้อย นี่หลังบ้านถูแล้วเรียบร้อยอ้าวยังไม่ใส่ถุงขยะเลย นี่ห้องน้ำข้างล่างนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นที่ทำความสะอาดแล้ว ช่องฟิต ค่ะ ตอนนี้แอนก็ กำลังจะเซตโค้ดของห้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง สบายๆ อันนี้เป็นเก้าอี้นะคะ รับประทานอาหาร นะคะ ครัวก็อยู่ตรงนู้นเนาะ ครัว แล้วก็ห้องชั้นใต้ดิน ตรงนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้า เครื่องอบแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเซตห้องกันนะคะว่าจะต้อง use code อะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องเนาะที่นี่ อันก็จะซื้อแบบ key pack มานะคะ เพราะว่ามันจะง่าย กับลูกค้าที่เขา ก็คือ เวลาเขาเช็คอินเนาะเราก็จะส่ง information ให้เขาทุกอย่างเลยรายละเอียดของบ้านแล้วก็ password นะคะสำหรับประตูตรงนู้นเนาะก็จะเป็นประตูเข้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูห้องนอน ค่ะ ตอนนี้แอนก็กำลังเซตอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเซตยังไง เพราะว่า บ้านนู้นนะคะ แอนก็จะใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งวันนี้ ช่างเขาก็ซื้อมาให้อีกยี่ห้อหนึ่งเราก็เลยต้องมาทำการเซตนะคะ เนี่ยค่ะวิธีการเซตมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราจะต้องรู้โค้ดก็คือ programming code ของแต่ละตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปใส่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้แอนก็มาทำการ เปลี่ยนโค้ดนะคะที่ประตูเนาะ ตอนนี้ก็คือแอนก็จะใส่รหัส password เข้าไปที่ประตูนะคะ ตอนนี้ก็ ปวดหัวเลยค่ะกำลังที่จะเซตโค้ดนะคะ เข้าไปที่ประตูนะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องเนาะ เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีกุญแจนะคะ อย่างเงี้ยกุญแจให้ แต่ว่าเราจะไม่ให้กุญแจของลูกค้าค่ะ เราจะใส่ password ไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีตัวเลขพื้นฐานก็คือ programming พื้นฐานเนาะเพื่อประมาณ 6 ตัวเพื่อที่จะให้เรา ใส่เข้าไปเป็น password ของเราเอง แล้วก็ เราก็ไปเปลี่ยน password ของประตูอีกทีนะ เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ปกติมันก็จะมีกุญแจตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าแอนก็จะมาเซตในเรื่องของ password ให้กับลูกค้า เป็นทั้งหมด 4 หลักนะคะ แต่จริงๆแล้วโปรแกรมที่เขาให้เราเซตระบบนี่มันมีทั้งหมด 6 ตัว แต่เราต้องการที่จะให้ลูกค้าถือ password อยู่ที่ 4 ตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้แอนก็ทำเสร็จทั้งหมด 4 ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น room A ของแอนนะคะ ก็จะคือแอนก็จะตั้งเป็นชื่อห้องเนาะ ก็จะเป็นห้อง room A นะคะ เดี๋ยวแอนก็จะมีตัวอักษรมาติดตรงนี้เนาะ room A ตอนนี้แอนก็ set password แล้วเรียบร้อยเนาะ อันนั้นก็จะเป็น room B นะคะ อันนี้ก็จะเป็น room B อันนี้ก็จะเป็น room C นะคะ ทั้งหมดนี้แอนก็ set password เรียบร้อยแล้ว และอันนี้ก็จะเป็น room D นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ นี่ห้องน้ำ เดี๋ยวแอนก็จะเปิด room A ให้เพื่อนๆดูก่อนนะ room A ที่แอนตั้ง password ไว้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้จะลองให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่ายี่ห้อนี้นะ ที่ช่างเขาซื้อมาติดให้เนี่ย มันแตกต่างจากยี่ห้อที่แอนเคยซื้อนะคะ แต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะ ลืม password ละเลขอะไรอะ76 อันนี้เราก็จะเวลาเราจะเปิดประตูใช่ไหมคะ ลูกค้าเขาก็จะได้รับข้อมูลนะคะ เปิดแล้ว แล้วเราก็เปิดได้เลยค่ะ นี่เราก็ดันไปนิดนึง นี่ก็จะเข้ามาในห้องที่สวยงามนะคะ ห้องนี้มี sunroom ด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย sunroom เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้แล้วก็โซฟาเนาะแล้วก็ใส่ดอกไม้สวยๆให้กับลูกค้าเนาะแต่ตอนนี้เราก็คือต้องการที่จะเปิดก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วง season ที่ลูกค้าเขา จะ มาพักของเรานะคะ บ่อยๆ แล้วก็คือทำเงินได้ดีนะคะ ช่วง spring time เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบก่อนเนาะอันไหนที่มันเปิดได้ก่อนเราก็เปิดอันไหนที่มันยังไม่มีเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มเติมทีหลัง ตอนนี้เราจะทำการปิดแล้วนะคะ ปิดเราก็แค่นี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ปิดค่ะ อันนี้ก็คือล็อกแล้วนะคะ นี่ล็อกแล้ว ล็อกเรียบร้อย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น password เข้า password เข้า ห้องนอน password ประตูใหญ่นะคะ ก็เราก็จะส่งข้อมูลให้กับลูกค้าทางอีเมลนะคะ เป็นอัตโนมัติทุกอย่างเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ ลูกค้าจ่ายตังค์ปึ้ง information ของห้องนั้นๆ ที่ลูกค้าจองนะคะ ก็จะส่งไปยังลูกค้าโดยตรงเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไม่สมบูรณ์เนาะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เราก็ ให้ลูกค้า หลังบ้าน อันนี้ห้องน้ำหลังบ้าน เอาเมื่อกี้นี่เปิดไฟไว้ ปิดหมดละ นี่จ้ะนี่ห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว ห้องนั่งเล่นโต๊ะกินข้าว เฟอร์นิเจอร์ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะดูตรงนี้ก็ยังไม่มีโต๊ะนะคะจริงๆน่าจะมีโต๊ะแล้วก็ดอกไม้ อันนี้ก็เป็นทีวีเนาะ โอเค